สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการติดตั้งแทงน้ำนี่ อันนี้แทงเสื้อใหม่ อันนี้ปั๊มน้ำเขามีอยู่แล้วแต่เขายังไม่มีแทงน้ำ เราจุดประสงค์เราต้องการจากน้ำประปาหน้าบ้านจากมิเตอร์ เอามาพักลงถังก่อน ทีนี้เราจะดูดจากถังเข้าไปใช้ในบ้าน จะทำยังไงนั้นมาดูกันครับ
เป็นผลเนี่ย
ถ้ามีหลังคาตรงนี้ทำปะล่ะ
หืม
ทำปะล่ะ เอาจริงๆนะยิ่งทนนะถ้ามีหลังคาไม่ต้องสีแบบนั้นด้วยมันจะขาวเผือกมันจะกรอบด้วยไอ้ตรงเนี้ยมันจะขังน้ำตลอดใช่ไหมไม่เป็นไรแต่ตัวบนเนี่ย ไม่มีน้ำติดไม่มีน้ำขัง มันก็จะกรอบ นั่นนะลองขึ้นไปเหยียบไปเลยเวลาเปลี่ยนล้างของน้ำถังขึ้นไปเหยียบเลยแตกเลยกรอบเลย ไปนั่นน่ะ
อืม แล้วต้องทำไงหลังคา
ทำหลังคาเนี่ย
เรียกช่างก็ยาก
ผมมีช่างเอาปะล่ะผมจะหามาให้มันคุยกับเซียว
ทำแบบไหนทำสูงเท่าไหนอ่ะ
ให้มันดูให้มาดูเอาเนี่ย ก็ยิงเพจ หัวเสาก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตั้งเสาขึ้นมาไม่ต้องสูงหรอก เอาแค่พ้นนี้ก็พอแล้วประมาณเนี้ย
อืมก็ลองเรียกมาดู แต่ไม่หนานะ
ไม่นะ
เบาๆเนี่ย
อืม
มันมุงด้วยอะไรอ่ะ
แล้วแต่จะจะเอาอ่ะจะเอาแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาแบบ
ไม่มุงไม่ทน
หรือจะเอาแบบอะไรอ่ะ ไม่กระชิดแบบนั้นก็ได้
เบาๆอ่ะ
กับเขาเนี่ยเราก็ไม่กระชิด
อืม
มีฉนวนด้วย
อืม
หรือจะเอาแบบแผ่นเขาเรียกเอาแผ่นอะไรแผ่นที่จะทำกันสาดหน้าต่างหรือเปล่าเบาๆบางๆ
อืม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 
เดี๋ยวจะให้มันมาคุยเอา
ตัดแต่ตัดนะไม่หมด
ตัวนี้เราจะใส่คอรถ ให้มันเหลือหกหุนนะครับเพราะว่า ท่อเข้ามาแค่หกหุน อันนี้คือน้ำเข้านี่คือน้ำออก ต้องพันเทปก่อน ต้องดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมอย่าสลับกันนะครับน้ำเข้ากับน้ำออก ตอนนี้ก็ขันแน่นเรียบร้อยแล้ว จะเอาไป ตั้งนู้นเลยครับท่านผู้ชม ข้างๆปั๊มน้ำเลย นี่ครับทุกอย่างตัดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะต่อ ทีนี้นี่เห็นนิดๆหน่อยๆเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาก็จะเข้าแท้งนะครับ พอออกจากแท้งก็จะมาเข้า ตัวนี้ขาเข้าปั๊มนี่ แต่ตอนนี้ ขออนุญาตท่านผู้ชมเข้าไปนั่งข้างในใต้ต้นไม้ตรงนั้นทำงานก่อน อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าที่มันแคบ นี่ ตั้งขึ้นมา เดี๋ยวจะเอาแท้งมาตั้งตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกวาดที่ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันมีเม็ดหินเม็ดทราย ทำให้แทงเราแตกได้ โอเคครับเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งแทงน้ำแล้วครับ ยกแทงน้ำเข้าไปเลย แทงน้ำเข้ามาแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับแทงน้ำมีสองรูรูบนน้ำเข้ารูล่างน้ำออกนะครับ อย่าจำผิดและอย่าใส่ผิดโดยเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมจำเป็นและสำคัญมากเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ต่อน้ำเข้าแทงเรียบร้อยแล้วเปิดน้ำเข้าแทงแล้ว ต่อไปก็จะต่อตรงนี้เข้าปั๊ม นี่ก็จบแล้ว
เออ ที่เรือ
นะ
ที่เรือ
อะไร
ที่เรือ
นี่อะไร
เช็ควาล์วตรงนี้ให้มันยกขึ้นมาเลย ยุยกขึ้นมาเลยเปิดปิดตรงเนี้ย
เอ่อ
ยกปูดขึ้นมาเลย
ไม่รู้ว่าไอ้มันข้างล่างมันแยกสามทางไปไหนเปล่าผมไม่รู้
เหรอ
ถ้ามันตรงอ่ะยกได้
โอ้โอ้โอเค
เพราะว่ารอบบ้านมันเป็นเส้นเดียวกันเนี่ยน่าจะน่าจะมีสามทางข้างล่าง
มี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 สองเส้น
อ่า ใช่
เออวันนั้นขุดดูแล้ว
ครับ
นั้นขุดดูมีสองเส้นอยู่ มันใช้กาวอะไรอย่างนี้นะมันใช้กาวกระป๋องเว้ย
ไม่ดีน้ำใส
นะ
น้ำใส
เอ้ยเองอย่าลืมไอ้ข้านี่นะอย่าลืมขี้มันนะ
เช็ดเช็ดนี่ไงผมเช็ดออกหมดเลย
ขี้มันอ่ะเออเช็ดให้ทีนะ เดี๋ยวมันจะคัน
นี่ป๋องนึงนี่หลอดนึงสองร้อยกว่า กระป๋องนั้นยี่สิบบาท
เออเราก็บอกว่ามันทำไมไม่ใช้เลย
อันนี้เอส ซี จี นะ
ไอ้ปั๊มบอกเราทำไมไม่บอกมันใช้อย่างดีวะ
พวกนั้นมันเชฟต้นทุนมั้ง เนี่ย รถเรือพลาสติกเวลาขันอาจจะแตก ผมทำเอาเหล็กให้มันจะไม่แตก ทีนี้ก็จบงานครับ ต่อเข้าตัวสุดท้าย ขอบคุณที่การรับชม ตลอดนะครับจนจบคลิปมาถึงวาระสุดท้ายของคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์มาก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 เลยครับ สำหรับวิธีการติดตั้งแทงน้ำกับปั๊มน้ำอัตโนมัติก็ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับก็จะไล่ พาท่านชมเดินดูเช็คดู สำเร็จเสร็จงานครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับว่าการต่อแบบไหนยังไง ระบบตัวไหนเปิดปิดตัวไหน จะอธิบายให้ดูแล้วก็เข้ามาชมแล้วก็สามารถ สอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าไปที่ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ครับ เข้าไปพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และให้คำปรึกษา ท่านฟรีตลอดงานครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จงานครับท่านผู้ชม ตัวนี้มาจากมิเตอร์ มานี่มานี่มานี่มีวาล์วคุม เข้าตัวบนเป็นเป็นลูกลอยขึ้นมานี่ นี่ครับเป็นลูกลอย คือน้ำเข้าถังนะครับ ตัวล่าง ออกจากถังมาใส่วาล์ว เปิดวาล์ว เข้าปั๊ม แล้วก็ เปิดปั๊ม แค่นี้จบ สำหรับการติดตั้งแทงน้ำและปั๊มน้ำ automatic ไม่ยากเลย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์อีกทีครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู วิธีแก้ไขชักโครก คือช่างเก่าเขาประกอบไว้ ผิดรูปนิดหน่อยครับ ทำให้เวลากดชักโครกแล้ว สายมันตึง เกินไปแล้ว ตัวเปิดก็จะเปิดแป๊บเดียวก็จะปิดไม่ได้เปิดเต็มที่แล้วค่อยๆสโลลงสโลลงเพราะว่าเขาประกอบผิดครับ วันนี้มาดูวิธีการแก้ไขครับ แก้ไขการประกอบชักโครกของช่างเก่าที่เขาทำไว้ไม่ถูกต้องครับ โอเคครับไปดูกันครับ ก่อนจะชมก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ ช่างเล็กด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมา ต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปครับเจอกันคลิปหน้า